สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบุ๋มบุ๋มนะคะ กับช่อง Journey Story YouTube ค่ะ คลิปนี้นะคะ พาบินลัดฟ้าไปจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก่อนจะไปดูรีวิว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์และกดแชร์กับช่อง Journey Story บุ๋มบุ๋มด้วยนะคะ ล็อบบี้ที่ศาลานะคะ จะเป็นแบบ Open Air ค่ะ เปิดโล่งค่ะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำ โรงแรมศาลานะคะ อยู่ในซอยเดียวกับโรงแรมเรเนซองส์ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นศาลา signature นะคะ มี selection ของหมอนค่ะ แล้วก็ body lotion แล้วก็สบู่นะคะค่ะเอ่อตัวหมอนนะคะก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าชอบนอนหมอนแบบไหนนะคะ แล้วก็กลิ่นโลชั่นแต่ละแบบนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็รวมทั้งสบู่ด้วยค่ะ
หมอนมีแบบอะไรบ้างคะ
หมอนนะคะ ตัว standard ของเรานะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็น micro silk นะคะที่เป็น standard แล้วก็อื่นๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น buckwheat ค่ะ
โอเค
ก็จะให้ความรู้สึกว่าเอ่อ support คอนะคะ แล้วก็ตอนคืนจะรู้สึกเย็นนะคะ
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็นขนห่านค่ะ เราจะใช้หน้าอกขนตรงหน้าอกของห่านนะคะ ก็คือจะมีความนุ่ม ส่วนตัวนี้จะเป็น contour ค่ะ
อ่าก็ดี
จะมีความแข็งหน่อย จะเอา
ก็ basic ก็โอเคนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ น้ำหอม
ส่วนตัว Body Lotion นะคะ อันแรกตัวนี้จะเป็น Standard Setup นะคะ จะเป็นกลิ่น Lemon Grass ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Harmony Blend ค่ะ ก็จะเป็นเป็นกลิ่นของดอกไม้นะคะ โอเค แล้วก็ ตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่น Peppermint ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ
โอเค กลิ่นไหนยอดฮิตคะ
กลิ่นยอดฮิตจะมีตัว Harmony กับ Lavender ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ต่อไปเป็นสบู่นะคะตัว
ค่ะ
Standard ก็คือเราจะเป็นกลิ่น Lemon Grass นะคะที่เซตให้ในห้องค่ะ
โอเค
แล้วก็จะมี Cinnamon Orange ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกลิ่น basil ค่ะ
โอเค
ค่ะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นมะกรูดนะคะนะคะ เป็น welcome drink ของทางโรงแรมนะคะ จะเป็นน้ำตะไคร้ค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็น Guest Activity Desk นะคะ ก็แขกสามารถมาจองกิจกรรมต่างๆ ของโรงแรมได้ค่ะเราจะมีกิจกรรมที่เป็น complimentary daily activity ด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ
อืม
วันนี้แต่แปดโมงครึ่งนะคะ จนสิ้นสุดห้าโมงครึ่งค่ะจักจั่นนะคะจักจั่นเป็นกิจกรรมที่เป็นชีพปาล์มออริกามิค่ะ นี้นะคะเป็น gift shop ของโรงแรมนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะเราก็จะมีเสื้อผ้ามีของที่ระลึกขายนะคะ ถ้าสนใจตัวไหนก็มาติดต่อได้เลยค่ะ
งานน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย และนี่คือบริเวณหน้าห้องพักค่ะ พูลวิลล่า ค่ะ และนี่ก็คือห้องศาลาพูลวิลล่านะคะ เป็นห้องที่บุ๋มบุ๋มพักคืนนี้นั่นเองนะคะ เป็นห้องที่เรียกว่ายอดฮิตเลย ใครๆก็ต้องจองห้องพักนี้นะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางค่ะ สระว่ายน้ำ ยาวมากค่ะ สามารถว่ายได้จริงๆนะคะ ไม่ได้แค่แช่เล่นเฉยๆค่ะ ได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ จุดเด่นก็คือห้องน้ำค่ะ เพราะมันเป็นแบบโอเพนค่ะ ก็จะสวยนิดนึง ไม่นิดอะเพราะว่าห้องเนี่ยมันดูแบบเปิดโล่งเลยค่ะ ดูพระจันทร์ตอนกลางคืนก็น่าจะโรแมนติกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ เราสามารถเล่นแบบ private สบายๆ เพราะว่ามีกำแพงสูงค่ะ ตรงนี้พอสมควรเลยค่ะ สูงประมาณ สาม สามเมตรได้เลยนะคะ ดู private จริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าด้านนอกดีกว่าค่ะ ของศาลาจะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางตามมาค่ะ สระว่ายน้ำที่ศาลานะคะเขาจะให้บริการตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ แล้วก็ปิดตอน หกโมงเย็นค่ะ ก็จะปิดเร็วนิดนึงนะคะสระว่ายน้ำใหญ่ค่ะว่ายได้สบายๆ ทอดขนานยาวไปกับ ชายหาดเลยต่อนะคะสระว่ายน้ำที่นี่จริงๆเขามีสองสระค่ะ แต่ว่าตอนนี้อีกสระหนึ่งที่หน้าบริเวณ The Restaurant ห้องอาหารเช้านะคะ เขาปิดเพื่อรีโนเวทใหม่อยู่ ก็จะเหลือสระนี้สระเดียวสำหรับว่ายน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมาบุ๋มรับรองเลยว่าต้องชอบ แล้วก็ได้รูปสวยมากๆเลย โดยเฉพาะมุมที่บุ๋มบุ๋มนั่งบริเวณสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปสวยมากค่ะ โรงแรมศาลานะคะภูเก็ตก็จะอยู่หน้าเอ่อเป็นรีสอร์ทที่อยู่หาดไม้งามนะคะ ใกล้สนามบินค่ะ การเดินทางก็สะดวกมาก ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้บุ๋มนั่งอยู่บริเวณหน้า ห้องอาหาร The Restaurant นะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารเมนหลัก ห้องอาหารเดียวของโรงแรมศาลาค่ะ บรรยากาศหน้าริมหาดลมแรงมากอากาศดีจริงๆค่ะ ไปดูห้องน้ำกันบ้างค่ะ ที่ศาลาจะมีการตกแต่งสไตล์แบบโคโลเนียนนะคะ และก็ผสมผสานกับชิโนโปรตุกีสนะคะ และมุมที่บุ๋มบุ๋มนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ The Restaurant นะคะ ก็คือห้องอาหารของศาลาค่ะค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วง renovate อยู่นะคะ มุมนี้นะคะก็เป็นมุมไฮไลท์ค่ะ ที่ใครๆก็ต้องอยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปแล้วสวย คือศาลาจะถ่ายตอนเช้าก็สวยตอนบ่าย หรือว่าตอนกลางคืนก็จะสวยไปอีกอย่างนึงก็จะดูโรแมนต์นิดนึงนะคะ แล้วที่สำคัญคือห้องน้ำที่นี่นะคะ คือมันจะ so sexy นิดนึง ก็ตรงที่ว่าต้องทำเสียงด้วยเนาะเซ็กซี่ก็คือห้องเขาจะไม่มีประตูห้องน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่รัก แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันก็โอเคค่ะ ก็ห้องน้ำมันก็จะเป็นผ้าม่านรูดเอานะคะมันจะเป็นลักษณะแบบ rain ฝะเป็น rain shower นะคะ ก็ดีค่ะ ห้องน้ำกว้าง แล้วก็ที่ศาลาก็จะมีพัดลมให้ด้วย มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าร้อนนะคะ ดูบรรยากาศเนาะ สระว่ายน้ำคือถือว่าดีงามค่ะแม่ เลิศค่ะ สำหรับบุ๋มบุ๋มว่าการมาพักผ่อนกับบรรยากาศแบบนี้ถือว่ามันเติมพลังให้กับชีวิตนะคะ มาชาร์จแบตนะคะ Good morning ค่ะ เช้าวันที่สองนะคะ เดี๋ยวบุ๋มบุ๋มก็จะเตรียมตัวไปทานข้าวที่ที่ห้องอาหาร restaurant นะคะ หน้าริมชายหาดเลยค่ะ ตื่นมาก็เจอสระน้ำเลยชอบชอบค่ะ ที่นี่นะคะที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งนะคะ คืออะไรรู้ไหมคะ ที่นี่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นวิลล่าที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยเลยค่ะ ทุกห้องก็จะแบบเป็นวิลล่าหมดเนาะยกเว้น type แรกที่เป็น deluxe balcony นะคะ จะไม่มี pool จะไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ ทางเดินที่นี่นะคะ ก็มีความร่มรื่นมากเลยค่ะ ทางเดินที่จะไปทานอาหารเช้านะคะ มีแต่แบบต้นไม้สูงใหญ่ แบบว่าต้นไม้เขียวขจีมากๆ มันทำให้เรารู้สึกสบายตามาพักผ่อนแบบผ่อนคลายจริงๆค่ะ ดีงามค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ เตรียมตัวค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้บุ๋มก็อยู่ที่หน้าห้องอาหาร The Restaurant ที่ศาลาแล้วนะคะ ก็ทานมื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าที่นี่นะคะ เขาก็เริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงค่ะ แล้วก็ถึง สิบเอ็ดโมงเลยนะคะ นั่งแบบเขาเรียกว่า outdoor นะคะ มันก็จะแบบผมก็จะยุ่งนิดนึงตีกันไปตีกันมาเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาวิวไว้ก่อนเนาะ ผมช่างมันค่ะ รายอาหารของที่นี่เขาจะอยู่ในห้อง glass house ที่เป็นกระจกนะคะ ซึ่งบุ๋มถ่ายเก็บบรรยากาศเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นอกจากไลน์บุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ ยังมี เมนู à la carte สองรายการให้เราเลือก และสามารถสั่ง request เพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ อย่างวันนี้บุ๋มบุ๋มก็ตักเป็น watermelon นะคะ แบบเป็นสมูทตี้หมดเลย มะม่วงก็มีค่ะ เป็นสมูทตี้ work มาก เดี๋ยวต้องลองชิมค่ะ ตามไปดูห้องพักกันค่ะ room tour ค่ะ ห้องที่จะไปดูกันนะคะ ก็คือห้อง Garden Pool Villa ค่ะ ต่อไปเป็นห้องศาลาพูลวิลล่า ซึ่งเป็นห้อง signature ของที่ศาลานะคะ แล้วก็เป็นห้องที่บูบูเข้าพักคืนนี้ค่ะ มาดูมินิบาร์กันค่ะ นะคะ ก็จะทานนมสองกล่องนี้ได้นะคะ ฟรีค่ะ complimentary นะคะ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้าค่ะ สามารถเลือกเปิดเข้าออกได้นะคะ ก็มีกระจกด้วยค่ะ ไปดูการดีไซน์ห้องน้ำนะคะ ของศาลาในส่วนของห้องอาหารค่ะ ที่นี่จะดีไซน์ห้องน้ำแต่ละส่วนไม่เหมือนกันเลยค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันต่อค่ะที่ห้องสปานะคะ ห้องสปาจะอยู่ชั้นบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ ก่อนจะถึงห้องสปาเราก็จะเจอห้องยิมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายนอกรอบๆพร้อมกันค่ะ ห้องยิมค่ะ
ห้อง steam ของเราจะแบ่งเป็นโซน ฝั่งชายและฝั่งหญิงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปทางฝั่งผู้หญิงนะคะ ห้อง steam นะคะของรับแขก
อืม ดีงามค่ะ
แล้วก็จะมีทางออกต่อไปยังห้องฟิตเนสค่ะ มันเป็นทางเชื่อมกันนะคะ
อ๋อ
ไปยังห้องฟิตเนสอ่าแล้วก็ห้องโยคะค่ะ แล้วก็จะมีทางเชื่อมออกไปยังล็อบบี้ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ ดูห้องทรีทเมนต์นะคะ
ทรีทเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีทั้งหมดห้าห้องค่ะ
มีทั้งหมด ห้า ห้องนะคะ ก่อนจะลาจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Journey Story ด้วยนะคะ นี้ทางเดินกลับที่จะเข้าหน้าล็อบบี้ของตัวสปาเนาะ อย่าพลาดติดตามชมคลิปตอนต่อไปนะคะภูเก็ตและคาเฟ่ค่ะ บ๊ายบาย